โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวเกมรถบิ๊กไบค์ รถอะไรก็ช่าง เป็นเกม ที่มาแทนเกมที่เราเคยเล่นดูกันเมื่อแล้ว แต่เกมนี้เจ๋งกว่าอีกนะ มีรถที่โคตรชอบแต่ นี่ คันนี้คือคันที่โหดสุด ของเรา อืม คนหนึ่ง แล้วมึงจะมาทำไมวะอีเหี้ยเอ้ย อืม มาแล้ว ไม่เอาไม่เอานะ โอเค เห็นยังทุกคน เป็นไงเท่เปล่า และคนขับหน้าตาประมาณนี้ ไปเราไปเล่นกันเลย กูต้องรีบไปเล่นก่อนก่อนที่แบตโทรศัพท์กูจะหมดอีเหี้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ผมจะง่วงหลับแล้วอีเหี้ย ตอนนี้เที่ยงเลยเที่ยงคืนมานิดหนึ่งเลยนะครับทุกคน ไอ้เหี้ยนี่กูจะเข้าได้ ไอ้เหี้ยยังดัง เยอะเกมนี้มีการ ถ้ามึงกดไปที่นาฬิกา มันจะช้า และนี่มึงกดตรงกล้องเนี่ยจะมีมุมมองนี้ แล้วก็มีมุมมองซึ่งห่างไกลแบบนี้โคตรเท่ และเป็นแบบนี้ ก็ใช้งานทุกคน ขอช้าๆ โชว์สเต็ปดีกว่า และมีสเต็ปด้วยเวลายกล้อ เป็นไง เอ้าไอ้เหี้ยกูกดเหี้ยอะไรกูวะ ขอยกล้อต่อ เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัส อุ้ยเหี้ย เนี่ยถ้าคนกดนานไปมากไป คนก็กดคนก็จะเราก็อาจจะตาย ไอ้เหี้ยรถล้ม และอีกอย่างหนึ่ง ข้อนี้คือมีการทำให้รถ เดินเองได้ด้วย นี่คือเวลาค่ะ และมีการยกล้อหลังด้วยนะไม่เชื่อกันดู นี่คือเวลาเบรก อุ้ยอีเหี้ยตายห่าเลยอีเหี้ย เอาใหม่นะ พอดีว่าผมเครียดมากไป สามสองหนึ่ง เออ พยายาม เกมนี้มีตำรวจด้วยนะ นี่ดูนะเบรก มีการโชว์สเต็ปหลายสเต็ปเลยเกมนี้ยกส้นตีนขึ้นฟ้าก็มี กดกดมีเบรกด้วย แล้วก็มีสไตล์นี่ด้วย ทุกคนลองแปะดิ มันก็จะแบบนี้อุ๊ย อือหือไอ้เหี้ยห้าวมาก อ่อนหักมากเลยมึงนี่ นี่ มีการทำแบบนี้ค้างด้วยนะ เอาใหม่ดีกว่า นี่ยกส้นตีนขึ้นฟ้า นี่แหละท่านี้แหละที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ เป็นไงเชฟเค ยกล้อหลังครับ ยกหี เมื่อกี้ยกขวยเนี่ยยกขวย สามารถยกเองได้ด้วยว่ะ แค่นี้แหละ เราแค่มารีวิว โอเค ก็มีแค่นี้แหละครับ เป็นไง รถก็เท่นะ ลองไปหาโหลดกันได้นะ ดูชื่อเกมก่อน นี่ครับ อุ้ย นี่แอปนี้เลย โอเค บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ